เอาว่ะจะได้เห็นแล้วว่าการก๊อปอันติเมลเป็นยังไง
ใครเล่นเซลับ
มินอนไงมินอนสุดโหด
นอนครับ น้องสุดโหด pro player เล่นได้ทุกตัว
จริง
จะเรียกว่าโปรเรียกโปไอ้เหี้ย
เฮ้ย โปะ เฮ้ย
คือขอไม่หวังพึ่งป่าเรานะ
pro player
รู้สึกตอนนี้จะมีกลิ่นที่ป่า
เล่นดีก็ดึงตัวเลย
ไม่แน่ใจเหรอ ไม่รู้สึกอย่างนั้นเลย
โย
อิตาลี
อิตาเลียโน
อย่าเลยเมคา กลับไปหาที่ฟาร์มคุณเถอะไอ้สัตว์เนี่ยกูเจอแล้วอะ แล้วก็เป็นรูปไปเนี่ย
เวนนี่มันเก่งเพราะอะไรนี่ แผ่นเนี้ย
พาวกำลังจะเกาะเอลิทอะ
คือบอล
ไม่เชื่อมันเก่งอยู่แล้วเหรอวะ
กูลืมเปลี่ยนเป็นวอร์ดออนนี่
มาโดนเนิร์ฟตลอด หุยเฮียพ
ไอ้ที่มันแพงเอง
วกหญิงสมควรตายว่ะ
คอยที่มันแพง
ไปกินทีนี้ไม่ ตายเลย
เอ้ยอะไรอ่ะขาอะไร
ทำไมมันเขียวๆแบบไอ้เหี้ย ไม่เหมือนในรูปเลยวะ
เขียวเหรอวะผมเห็นสีปกตินะแบงค์ พิกเซลเป็นไรเนี่ย ไอ้เฮียนี่ เฮ้ยยังไม่ยิง
ขามันเขียวๆอ่ะขามันเขียว
เขียวเหรอวะ
เออ
เขียวไปเองไอริส
ไม่เวนดำ
ไหน
กูเห็นดำวะ
ดำ
เฮ้ย
เอ้า
แปลกแล้ว
ดำ ตาบอดสีเป็นเนี่ย
พิกเซลเป็นไร
จอเสีย ตาบอดสี
จอเสียด้วยนะ
ตาบอดดี
เดี๋ยว
อะอะอืออืออาอูอีอาอูเอีย
ผมชอบเวน skin นี้ว่ะนมแม่งใหญ่เลย
ชัดเลยเดินเอ้ยเดินกล้ามไปเดินเข้าพุ่ม
ผมชอบคุณ
เดินเข้าพุ่มให้หนึ่งหนึ่ง
รู้เรื่องนะ เฮ้ยเราคุยที่อะไร เดี๋ยว อยากเกอยากเกขอร้องอุ้ยมันเดินช้า
เออทำไมคลิปตายไวอย่างวะ
เออไอ้เหี้ยอะไรวะ
ปกติ 38นะ
เดินมา 35ได้เหี้ย
มาเดมาเด
โดนดิ โดนดิ โดนดิโอ้ยนัดแดงจะวิ่งเลยอ้าวโดนด้วยสัตว์ไกล อูอีอาอูอีอาอี
เฮ้ยรีบๆยิงดีมันสองแล้วนะ
โอ้ยเหี้ยคีปแม่งตายอย่างไวอ่ะ
เออรีบๆยิงดี
เฮ้ย
โดน
ปิงหวายเหี้ยมึงอ๋อ ปิงอะไรวะ กิ่วก็ตั้งกว้างไอสัตว์เสือกไม่ปล่อยโดนสักทีเหี้ย
เฮ้ย
ดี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 ใจ
สุดโหดว่ะ ป่าไปล่างอะ
หึ
ป่าไปล่าง
ตามมันเหรอ
เออป่ามันดิ
เดี๋ยวไปก่อน
เออป่ามันดี
ขอโทษเลยกูลืมบอก
เฮ้ยโดนด้วย
เชีย เอาเรื่องนะ
ง่ายเกินดิไม่ใช่แรงอ่ะ
เชีย แรงนี่จริงๆก็ง่ายนะเองแต่ว่ามันมีคนทำให้ยากเลย
โห
พูดไง
ตัวที่อะไรมันกดดูโออ่ะ มึงเคยเจอเปล่าพี่น้อยได้ป่าพี่น้อยกดแอดอ่ะ
จำไม่ได้เออ จำไม่ได้ว่าตอนเป็นแมงมุมมันใช้มานาป่ะไม่ได้ใช้สรุป เอดีแม่งไม่ดันคีปเลยว่ะไอ้เหี้ย
เดินมาดิได้รู้ว่าทำไมกูไม่ดันอ่ะ
แม่งเปิดให้ก็เปิดไม่ได้ โหนี่เอาไปเนี่ยแชร์กัน
ไอสัตว์กูเป็นเวน ดูแม่งเคลียร์คลิปแข่งกูดิ
โดนฟิวล่าแพ้เทมนี้
เออ
ไอเทมสุดโปร
เอ๊ะมานาหมด
มันวอลแล้ววะ
เดี๋ยวมันมีแบบระเบิดเป็นวงไอ้นี่ด้วย
มองอะไรวะ
เมลอะสกิลมัน
ตายแล้วเนี่ยคุณ
เป็นระเบียง
โอ้ยเชี่ย
อุ้ยรีโพสทัน
อุ้ย
เซนส์ดีจัด
ดีไหวปะเนี่ย
นิวแม่งพาว่ะใช่
แดงตายแน่เลยวะ
ฟ้า เอ้ากล้าพี่
แฟต
โอ้โห
เพื่อนทำไม เพื่อนหัดหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย ฮาทำไงมันก็กันได้อะเมลอะไอ้เหี้ยตันด้วย
เออนี่อะไรวะ ตัวไม่อย่างฮาเลย
เป็นกล้าหากว่า
เดี๋ยวดันคลิปครับเดี๋ยวไปครับ
ไอ้สัตว์คลิปเดินเขาป้อมเฉย
เอดีไม่ไหววะน้อง
ครับพี่เก่งมากๆครับ ไอ้เหี้ย
เอดีโดนกดแบบงูหัวไม่ขึ้นอ่ะ มันฮาตรงที่มันเอาตัวบังได้เลย
ตีไม่ได้
มาดีเท่มาดีมาดี
เหี้ย
กูไม่เอาแม่งก็ได้เอามึงนี่แหละไอ้สัตว์ฉุนมานานละ
เวียร่าโดนกูหน้าไถกำแพงอ่ะตีไม่ได้
ไอจุดอ่อน
โดนกูกดคิวหลอก
จุดอ่อนที่กำแพงอะ
ไป
แม่งฝืนจัด
กลับสิหมอ ลืมวอร์ดเลยสุดท้าย เฮ้ย แบงค์
แรงจัง
อีกทีตายนั่นน่ะ ที่มันแรงจังวะ
ฮ่าฮ่า ไอ้หลอดไอ้ซีคิวมันฮาเกินว่ะ
หลอดเวล5เท่าสมอลเดอร์อะ <laughs> ไม่
สมอลเดอร์ต้องใช้เวลาแบบ20
คอมโบไม่ง่าย
นาทีเลยนะ
คอมโบไม่ง่ายเลยเฮียฮาวะ
มันอยู่ตรงไหน
ไปตัดหิวสู้เหรอไอ้หมอนี่
โอ้ยเฮีย เอาปะ
กำลังไป
เจอชิบหายแล้ว
เฮ้ยโอ้โหไม่ทัน
ซัพพอร์ตก่อนอีกแล้ว
ทั้งหมดเลยทั้งหมดได้หมดได้หมด
เอา มันอยู่ใกล้ ไม่ได้วะได้ execute อ่ะมี execute ให้
มี skill เหรอ
เออมี
เราว่าต้องทำ damage ให้ได้มากที่สุด เราว่าไซรัสนี่แหละขี้โกง <laughs> ไซรัสนี่แหละขี้โกง
แล้วเทเล
กูเอาเพจอ่ะกินอีก
เอาเร็วเลย
เอาเลย เล่นกูโดนลัน
โดนลันอะไรวะ
นอนมึงจะออกอะไรอ่ะ
โดนลันเลย ไปไฟ
ก็เฮียแล้ว
เอา
เฮ้ยเชื่อกู
มาไม่ดีเหรอ
อ่าลองบิวตัวเองดูก็ได้มันน่าจะได้
เออเชื่อกูเล่นเป็นปะเนี่ย
ไม่เป็น
ไม่เป็นที่
โอ้แม่งยัดเข้
เฮียแม่ง ฮาเกินว่ะเฮีย
แต่แม่งยัดเข้สัตว์
อืม
โอ้แม่งโคตรแบบ เลยอ่ะ
โห
ขาด100
เว็บน่าจะดัง น่าจะตอบคอม อย่างกล้ามันจะไหวป่าวะแบงค์ ไม่เรียนตี ไอริสนี่ถ้าไม่เจอเมลก็น่าจะง่ายปะจะถึงเจอก็ง่ายนะผมว่า
เฮีย กูตายแน่
ไม่มันกันดาเมจทีนึงไอ้ที่โกง
กันหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่ทีนึงอ่ะมันหมดเลยอ่ะ
ทำได้ไหมทำแต่แรกก่อน
โซโล่โซโล่
กูแทงก็ได้ไงเพื่อน ใครแม่งเป็นคนคิดตัวละครอยากบีบคอ
ชิวอะ
มันควรฮิตเดียวปะวะแม่งกันทุกอย่าง เนี่ย
เกินไป กูชอบพี่อะไรขนาดนั้นตัวละครเนี่ย
สเต็ปมันดีนะแต่กูเก่ง
เนี่ยเจ็บดีแปลงร่างเป็นแมว
พี่ใครวะ
เออ
เลย
กดโดดไปทันไอ้เหี้ย
แต่
รีบโดดไปไหนวะ กูเจอร้านไม่ทัน
ในบ้านปะเห็นปะ
พี่ใช่กูเปิดมังกรเหรอ เห็นก็ช่างแม่งดี โอ้เรก้ามันยืนงงอยู่อย่างเนี้ยมันไม่ได้มองมึงด้วยซ้ำอ่ะ
เวลาไปกลาง
รู้ว่า
มาละ
แกมีใครโลบ้างเลงก้าเนี่ย ไอ้เหี้ยยิงทำไม
มันไม่ได้มองมึงด้วยซ้ำอ่ะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ยิงเป็น แม่ง ตัวเป็นรูหมดแล้วไอ้สัตว์ ตัวกูไอ้เหี้ย
มันยืนกลัวไอ้เนี้ยกลัวแมลงปอเนี่ยตรงเนี้ย
What the fuck
เฮ้ย what the fuck ที่อะไรกูเก่ง
วาน โอเคเนี่ย
มันติ๋มเลยมันเดินเข้าบ้านน่ะ
โอ้ติ๋มดิกูเดินไปขนาดนี้
อยู่ก็แย่แล้วไอ้เหี้ยอายุอยู่อะ
แหลมบอร์ดฮะก่อนกลับบ้านไอ้เหี้ย
เดี๋ยว ไม่ใช่โทษด้วย
เดี๋ยวสโลว์อ่ะสโลว์
เอาดินั่น
เฮ้ย
เฮ้ยโซ่หลอกว่ะโซ่หลอก
เอ้าฟักแล้วมันไม่ดึงมึงวะกูงง ทำไมมันไม่ดึงมึงวะเมื่อกี้
ไม่โดนไม่โดน
มึงป่าไม่โดนไอ้เหี้ย
เอาพี่โอ๊ต ไม่มันสะท้อนไม่โดนใช่ปะ
กูปาโดนมันแต่มันสะท้อนไม่โดน เออมันสะท้อนไม่โดนกูเดินออก
ต้องสะท้อนให้โดนใช่ปะมึงน่าจะให้มันโดนจะได้เข้ามาหามึง
ไม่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 ได้คิดว่ามันจะกดสะท้อนด้วยซ้ำ
กดไปรอเลยเอาดิ
ผมทำไมแล้วสตันกูไม่โดนเฉยหรือว่าข้ามตัวมันไปเฉย
เอาแม่งแบงค์
เย่
เอามันเรียกลงตรงไหนก็ได้ไหมเหรอ เอ้ย
โอ้โห
ไปละ
สลับไหมครับสลับไหมครับ
ไม่ต้อง
ตอนไหน
โอเคครับโอเคครับได้ครับ
เล่นเลยเล่นเลย ไหวอยู่ ไม่เท่าไหร่
นี่ก็ดีมา นี่ก็ดีดูคลิปกูด้วยน่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
อัลฟาคูเลอร์อะไรนั่นน่ะ
อยู่ๆเพื่อนกูก็ดัง Sorry what the fuck
ลาดกูอะ
มึงกล้ามึงอันติมามึงก็ซัดแม่งเลย
Sorry what the fuck
เหยียบแถบโชว์ไปทีนึง ไม่ต้องไล่แล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยนี่ก็ฮานะไอ้เหี้ยหนีเลนก้ามึงวิ่งเข้าพุ่ม
เออนั่นแหละไอ้เหี้ยความฮา เก็บเบฟกูเรียบเลยดิ
จะได้เลย
เอาปะ ไม่ดูจอเหรอไอ้สัตว์ ไม่ดูจอเหรอไอ้สัตว์
ดับเบิลคิว
โดน Yes unstoppable
ดับเบิลคิวดับเบิลคิว
ทำเสียงอ้วนทำไม
อ้วนอยู่แล้วดิ
โอ้ย
มันเล่นง่ายจังวะ เทเล
เล่นง่ายจังวะเนี่ยจะรั่วเลยแบงค์ มันเล่นง่ายจังวะ
ไอ้พูดอย่างนี้แบบรู้สึกดีเลยว่ะ
เฮ้ยลิซับแม่งตึงว่ะแบงค์ ยืนหาเรื่องมานานหน่อยปะ
ถ้ากูเล่นคนเดียวกูแทบล้วงคอเลย
มีดีกว่าไอ้เหี้ยเนี่ย
อ๋อเออ
เฮ้ยกูตีดอกไม้เลยวะเนี่ย11 12ดอกอ่ะ
เฮ้ยอ้าวแล้วกูไม่ได้ตีเลยเหรอ
ที่คนเดียวครับเนี่ย
เออนับดิอ้าว
อ๋อ อ้าวยอมเลย
โอ้
ตีไปสามดอกอะ
สองนุชร้องเลยอ่ะ
ลองดิ มันลุมยังไม่ไหวอะ
เจียมันลืมอย่างนี้ไม่ไหวว่ะ